ZTV.
บริษัทโตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตชิ้นส่วนโตโยต้า ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้า ลูกค้าตลอดจนหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมปลูกป่าชายเลนจำนวน 50,000 ต้น เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืน ผ่านกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนปีที่ 18 ณ สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ โตโยต้าปลูกป่าชายเลนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 จากความมุ่งมั่นในการดูแลพื้นที่ป่าชายเลนอย่างจริงจัง ตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการ โตโยต้าได้ปลูกป่าชายเลนในพื้นที่บางปูแล้วกว่า 842,800 ต้น สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า 11,000 ตันต่อปี สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ
โครงการปลูกป่าชายเลนเป็นความร่วมมือระหว่างทางโตโยต้ากรมพลาธิการทหารบกบางปูแห่งนี้นะครับรวมถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมมือกันนะครับในการศึกษาในการพัฒนาทำยังไงถึงจะจัดการเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมได้มีประสิทธิภาพสูงสุดแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นของทางโตโยต้าเรานะครับที่จะทำให้ในส่วนของตัวโลกของเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเรามีความเป็นมิตรและก็พัฒนาอย่างยั่งยืน
กิจกรรมปลูกป่าชายเลนนี้ถือเป็นหนึ่งในความพยายามสำคัญภายใต้โครงการโตโยต้าเมืองสีเขียวที่มุ่งขยายความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมไปทั่วประเทศและขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เมืองสีเขียวเพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิตและก้าวไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคริสตศักราช 2050 อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ